ไหม เออ มันมีไหมนี่หว่า เออ ลืมพูด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ซี เอส เอ็น อะไรวะ เอ็กซ์ ดี ซี เอส วันนี้จะพามาเอากล่อง ตามตามพวกผมกันเลย ตอนนี้จะพาไปด่านที่มี กล่องที่ให้เราเก็บนะฮะ ไปกันเลย ด่านแรกก็น่าจะเป็นด่านป่า ตอนนี้มันหาง่ายมากเลยนะฮะ ตามเพื่อนผมไป เพื่อนผมพาไปเอาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวพาไปดูนั่นนั่นน่ะ เห็นตรงกล่องไหม เห็นตรงกล่องใช่ไหม ตรงนี้ไม่ใช่กล่องหลังต้นไม้ ผมเคยเก็บไว้แล้วนะฮะ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ ไปต่อเลย ก่อนไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ไปดูกันต่ออ่ามันจะไปอยู่สีเขียวตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม
เอ้าแกไปไหนแล้วอ่ะ
สีเขียวตรงไหนอะบอกหน่อย
นี่นี่นี่รอแป๊บนึงต้องกดให้พอดี
เออ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวต้องกดให้มันเป็นสีเขียวให้ดูรอดูนะรอดูนะ นี่เห็นไหมสีเขียว
อ่ะ เออเตอร์เขาอัพคลิปอยู่เนาะ ทำตามเพื่อนผมบอกได้เลย แล้วไงต่อไอเตอร์
ได้ได้เดี๋ยวทำให้ดู
ดูให้ดี แล้วต้องกดให้ทัน
โอ้ไม่ทัน
ลองกดหน่อยดิ
พลาดไปตัวนึงเอาใหม่เอาใหม่
ขอลองกด ขอลองกด
โอเคเอาเลยเชิญ
ฟุบ เย่ได้แล้วมันจะได้ตุ๊กตานะคะท่านผู้ชม
เออ
ไปต่อเลย
ให้มานั่ง
เออลืมบอก
โอเคโอเคมานั่งมานั่ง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 ก่อน
เอ้ยอย่าเพิ่ง ลืมบอกว่ามันเป็นด่านตู้เกมนะฮะ ไปต่อกันเลย
กระโดดยังไง
เออ ท่านผู้ชม นี่ นี่คืออีกกล่องนึงนะคะ มันจะอยู่ด่านรังผึ้ง มันจะอยู่ตรงรูนี้
เดินออกไปให้
มันจะอยู่ล็อกที่สี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงกลางเลย ไปกันต่อกัน มาต่อกันที่ด่านสีกันเลยนะฮะ ว่าแต่มันอยู่ไหนผมลืม อ๋อ ตรงนั้นเนี่ย ท่านผู้
เทอร์โบหมดอ่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหม ผมจะวงกลมให้ดูนะ เห็นไหม
เทอร์โบหมด
ปุ๊บ อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บ <laughs> เพื่อนจะบอก มันจะได้บล็อกอันนี้แล้วก็ทองไหม ไม่ ไม่ได้ทอง อ่ะ เทอร์โมหมดฤทธิ์
เดี๋ยวกลับที่ฐานไปก่อน
ครับ เดี๋ยวขอกลับไป
เชื้อเพลิงก่อน
ท่านผู้ชม ผมขอกลับไปที่ฐานก่อน เทอร์โบหมด เดี๋ยวเพิ่ง เออ ท่านผู้ชม
เอาแกจะ ทำแล้ว
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะให้ดูเรือที่ตอนนั้นผมสร้างสอนสร้างนะฮะ ที่บอกเดินสมบูรณ์ฮะ อันนี้ผมแต่งเติมนิดนึง ทำให้มันเดินสมบูรณ์ฮะ ดูท่านผู้ชม ดูดู
ไปเลย
เอ่อ ไปยากเอ้ยรอด้วย ขอขึ้นหุ่นยนต์ขอขึ้น
รถรถรถ
อ้าวหุ่นยนต์ขอไปด้วย
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> หุ่นยนต์ติด
โดนกดรีสปาวก่อนเดี๋ยวไปรับที่ฐานก็ได้
อ้าขาขาล็อก ไอเตอร์ขาล็อก
มาเดี๋ยวช่วยคลายขาให้ เป็นไง
ขาล็อก
เร็วรีบมา
ครับท่านผู้ชม
ขายไม่ใช่หรอ
พร้อมนะ
เร็วขึ้นมาพี่จะมากับเกอร์
ขอ reset ตัวก่อน เอาคลิปจบไปแล้วนะ เอาอันนี้ครับบ๊ายบายก็ สวัสดีครับ ก่อน ไปแล้วขี้เกียจ